ค่ะแล้วก็กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สอง Go Shopping นะคะ วันนี้มีพี่ใหญ่แห่งบ้านเรามาด้วยอ่า
ไปขุดมาจากไหนคะน้องโหวดอ่ะนะ
ฮ่า ไม่พี่ใหญ่ของเรามากด้วยประสบการณ์ค่ะพี่ เราเชิญพี่ใหญ่มาเพื่อที่จะพูดคุยในเรื่องของทริคการดูแลผิวหนังให้กับ
ใช่ไหม ได้ข่าวเป็นผู้จัดการส่วนตัวเลยใช่ไหมคอยดูแล
อ่า ส่วนตัว ใช่
ให้ใช่ไหมเวลาจะออกมาสวยอ่า
อยู่เบื้องหลัง วันนี้เชิญมาเป็นเบื้องหน้า เพื่อว่านำทริคดีๆมาสู่คุณผู้ชมด้วย
นะคะ อ่าแนะนำเลยละกัน
น้องๆเชิญก็จัดให้ค่ะยินดียินดีค่ะยินดีจัดโอเค
ก็จะจัดให้ยินดีนะหืม
สาวสวยเจ้าป้าประจำออฟฟิศเราอะ
จ้า
จัดไปค่ะจัดได้
<laughs> ประจำทีวีโกนะคะอ่ะก็เจ๊หนึ่งนั่นเองอ่ะแนะนำก่อนเพราะว่าทางบ้านอาจจะยังไม่รู้จักเอ๊ะใครนะเจ๊เขาเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงคือ
ค่ะ อ่ามาถึงช่วงโก อ่าเจ๊หนึ่ง ค่ะ อ่า ค่ะ เอ่อ
หัวจะเท้าเนี่ยขอบอกนะ เจ๊เขาบอกว่าดูแลตัวเองดีมาก
ดีมากจริงๆใช่คือเราได้คำแนะนำจากพี่ใหญ่อะมาตลอดอะค่ะก็เลยอยากจะให้สิ่งดีๆสู่คุณผู้ชมด้วยในช่วงนี้เออ
พวกเราเนี่ยอายเลยนะเออ อืม อันนี้ถือว่าเรียกว่าเป็นของแถมเพราะว่าในช่วง
ใช่
Go Shopping ของเราโดยปกติแล้วเนี่ยมาเราก็แบบโอ้อันนู้นมีอันนี้มีใช่ไหมอะไรที่แบบว่าซื้อหากันราคาพิเศษแต่วันนี้
ค่ะ ค่ะ อืม พิเศษอ่า
อ่าจะซื้อสินค้าแต่ละตัวไปต้องรู้วิธีการใช้
ใช
อ่าดี่ไหมเอาชุดไหนก่อนที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยอย่าเอาชุดไหนก่อน
ใช่ค่ะ อ่าเอาชุดนี้เลยชุดเด่นของเราเลยค่ะคอลลาเจนกับตัวครีมมาร์กหน้าตัวนี้อ่าพูดถึงคอลลาเจนตัวนี้เราบอกว่าเป็นเอ่อเป็นตัวของทะเลมาจากสารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึก
อืม อ่ะ คอลลาเจนจากทะเลลึก
ปลาทะเลน้ำ
อ่า
อืม
ลึกตัวนี้จะมีประโยชน์มากนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าบุคคลที่แบบไม่เคยดูแลตัวเองเลยพี่หนึ่งแนะนำนิดนึงนะคะว่าหนึ่งที่ได้จากปลาทะเลลึกคือได้อะไร
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คนที่อายุยี่สิบไปแล้วนะคะ อย่าประมาทนะคะ
อ่า
อย่าชะล่าใจว่า
อ่า
ความแก่หรือว่าความที่แบบบางทีเราปล่อยรู้เขาเรียกว่าอะไรไงอะรู้เลย
ผิวหนัง อืม อ่า
อายุล่วงไปโดยที่ไม่รู้ตัวประมาณ
ล่วงไป ค่ะ
ปล่อยทิ้ง
นี้ค่ะ
ปล่อยทิ้งอ่า
หายใจทิ้งนะให้ร่างกายมันเหี่ยวให้แบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะใช้มันซะให้คุ้มเออนะแล้วก็ไม่ต้องดูแลกันไปเพราะถือว่า
ค่ะ ใช้มาแล้วไม่ได้ดูแลมัน เออ ค่ะ
ใช่
มันเป็นร่างกายภายนอกบางคนไม่สนใจจริงๆนะ
อ่า จริงพี่มีนะ
เออ นะโดยเฉพาะตัวเจ๊เจ๊ก็ไม่ค่อยสนใจนะขี้เกียจที่จะต้องมานั่งดูแลไงบอกโอ้ไม่ได้เลยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คอลลาเจนเนี่ย
เออ นะ อืม ค่ะ
มันมีอยู่เฉพาะจะไอ้ปลาทะเลลึกอย่างเดียวหรอเออมาจากที่อื่นมีไหม
ปลาทะเลน้ำลึกอ่า มีไหมคะพี่ที่จริงแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ย หรือว่าเป็นที่นิยมเออ
เอาเป็นว่าอย่างนี้นะคะเขาว่าปลาทะเลน้ำทะเลลึกตัวเนี้ยโดยทั่วไปเนี่ยมันเป็นกลุ่มอาจจะเป็นแนวแฟชั่น
ค่ะ
ถ้าใครบอกว่าปลาทะเลลึกหรือเป็นปลาแซลมอนอะไรประมาณนี้จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูดซึมได้ค่อนข้างดีนะคะจากประสบการณ์ที่ทานมานะคะ
อ่า ค่ะ อืมค่ะ
อ่า
ถามว่าวัย จะบอกว่าวัยดีไหมอยู่ปลา
อ่า
อ่าน่าถ้าจะบอกไปก็อย่าบอกอย่าอย่าอย่าทราบเลยดีกว่านะคะ เป็นว่าทานแล้วทำยังไงให้เราดูแบบ
อ่า
ใครถามว่าเฮ้ยอายุเท่าไหร่
ค่ะหน้าเด็กลง
เอาเป็นว่าให้เขาสะดุดหน้าเด็กดีกว่าอืม
คือว่า พยายามกินเข้าไปพวกคอลลาเจนเนี่ยนะอะไรที่มันขาดอย่างที่เจ๊เขาบอกว่าพออายุยี่สิบเนี่ยมันจะเริ่มไม่ค่อย
อืม ค่ะ อ่า ใช่
มีละคอลลาเจนมันจะลดลงแต่ว่าถ้าอยากหลอกเด็กได้เออนะอยากหลอกเด็กได้ว่าฉันเพิ่งจะแอบนะอายุยี่สิบเต้นๆเหมือนกันเนี่ยกินไปเถอะคอลลาเจน
ใช่ใช่คือมันจะเริ่ม เออ นะ ยี่สิบ อืม อ
อะไรก็ได้จริงๆแล้วที่บอกว่าเป็นคอลลาเจนยี่ห้อไหนก็ได้จริงๆพูดถึงนะแต่ว่าวันนี้เราเอายี่ห้อดีๆมาแนะนำเออนะ
ื ม ค่ะ อืมค่ะ มาแนะนำใช่แต่ตัวคอลลาเจนที่เรามาแนะนำคุณผู้ชมจะมีขนาดอยู่ที่ปริมาณอยู่ที่ หกพัน มิลลิกรัม
คือเป็นไซส์ หกพันมิลลิกรัมอันนี้เพียงพอหรือยังสำหรับร่างกายของเราอ่ะเออ
อ่าหกพันมิลลิกรัม ใช่ค่ะพี่หนึ่งเพียงพอไหมคะในในส่วนของหกพัน
จริงๆอ่ะ
มิลลิกรัมเนี่ย
อืมถามโดยทั่วไปนะคะ
ค่ะ
เอ่อในการทานแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะมีอันอยู่แล้วซองเนี่ยมันกำหนดอยู่แล้วนะคะในหนึ่งซองเนี่ยเราทานตามที่มาตรฐานที่เขาบรรจุให้พี่หนึ่งถือว่าโอเคถ้าเต็มไปทานเกินไปมันก็ไม่ได้ผลเท่ากับเปลืองคอลลาเจนค่ะถามว่าทานตามมาตรฐานที่จัดไว้เนี่ยมันจะมีประมาณเออพี่บอกว่าหกพันมิลลิกรัมเนี่ยเพียงพอสำหรับร่างกายต่อวันนะคะ
ค่ะ อ่า เปลืองอ่า ค่ะ อ๋อต่อวันเพียงพอแล้วจะบอกว่า
ถูกต้องใช่
อืม
เมื่อวันก่อนค่ะพี่ไปอ่านหนังสือนิตยสารเจอคอลลาเจนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันมิลลิกรัม
อืม
เดี๋ยวซองละหมื่นเจ็ดเลยเหรอ
ฮ่าใช่ค่ะ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
กะว่าเดี๋ยวจะเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วเอามาให้คุณผู้ชมอีกนะว่าตั้งหมื่นเจ็ดอะแล้วมันไม่ไม่โอเวอร์ต่อร่างกายเราเหรอ
อ่า คือว่า เยอะขนาดนั้นแสดงว่าร่างกายหัวจดเท้าคงจะเหี่ยวทั้งตัวเลยค่ะถึงจะต้องเพิ่มคอลลาเจนในขนาดนั้นเชียว
เหรอ ค่ะ เออใช
เออ่
มันมีจริง
อ่าอันนี้อันนี้พี่แนะนำนะคะว่าถ้าทานเกินไปหนึ่งก็เปลืองตังค์
ค่ะ ค่ะ อ
สอง
อื
ื
ม
ม
ถามว่าถ้าทานให้มันถูกต้องเนี่ยพี่แนะนำว่าถ้าทานช่วงก่อนนอนจะเป็นอะไรที่ว่าร่างกายมันจะพักผ่อนแล้วมันจะดูดซึมได้ค่อนข้างดีถูกต้องค่ะและช่วงนั้นเราจะนอนแล้วเราเหมือนกับว่าเราหลับลึกถูกต้อง
ดูดซึมอ๋อ พักผ่อนเพราะเขาบอกว่าร่างกายเราจะฟื้นฟูแล้วก็
ช่วง
ช่วงช่วงที่หลับหลับสนิท
จะอยู่ช่วงเวลานะ
ถูกต้องใช่ถูกต้อง
นี่แหละจะเป็นช่วงที่แบบร่างกายเราฟื้นฟูแล้วก็ปรับสมดุลร่างกายในร่างกายร่างกายได้ดีที่สุดอืม
ถูกต้องใช่
ก็เป็น
อ๋อ
ค่ะ
ประมาณนั้นไป
ก็เลยแนะนำว่าก่อนนอนก็ได้ว่างั้น
ถูกต้องค่ะถามว่า
แต่ว่าถ้าเกิดบางคนลืมอ่ะตอนเช้าได้ไหมอ่ะบางทีกลับดึกอ่ะเออ
ตื่นนอนตอนเช้าเออ
เอาไปรอบเช้าทานมันมันจะมีผลแตกต่างกันไหมมันจะแบบว่าเอ้ยทานเช้า
อืม
การดูดซึมดีเหมือนกันไหม
แล้วจะไม่ อืมพอได้ไหม
แนะนำ แนะนำเป็นการทานนี้ค่ะท้องว่างดีที่สุดต้องท้อง
อ๋อ นะ
อ๋อใช่ใช่เขา
ว่าง
เพราะตื่นมาเราก็ท้องว่างนะเพราะยังไม่มีอะไรตกลงท้อง
พูดมาเยอะท้องว่างใช่ยังไม่กินถูกต้องค่ะ
เออยังหาอะไรลงท้องไม่ได้ก็ว่างอยู่นะเออ
อ๋อ ถ้าท้องว่างจะมีการดูดซึมได้ดีขึ้น
อืม
ถูกต้องใช่ค่ะอืม
คอลลาเจนจะดึงไปใช้ได้เต็มที่พี่อย่างนั้นใช่ไหมคะอ๋
ถูกต้องใช่ถูกต้องค่ะ
อ่านี่คือวิธีการทานคอลลาเจน
อ ทานคอลลาเจน
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยนอกจากเวลาที่เรามีผิวที่สวยแล้ว
อ่า ค่ะ
นะจากภายในละอันนี้คือจากภายในแต่ว่าภายนอกอ่ะ
ภายในละอ่า ภายนอก
เออมันก็จำเป็นนะโดยเฉพาะใบหน้า
ผิวหน้าใช
เออนะถ้าเราไม่อยากมาที่โอ้โหเคล็ดลับมาเยอะอะแล้วช่วงนี้สตรอเบอรี่ก็อาจจะแพงนะคะราคาสูงจะรอหน้าหนาวว่ากลัวจะสวยไม่ได้อ่ะขอสวยนะตอนนี้เลยมีตัวไหนอ่ะข้างๆน้อง
่ เออ อ๋อ ค่ะ ถูกต้อง สูง มีเป็นช่วงถูกต้องค่ะมาเป็นช่วงเท่านั้น เออ ตัวมาร์กนะคะตัวมาร์กตัวนี้ค่ะพี่หนึ่งถามนิดนึงว่าในส่วนของตัวมาร์กเขาบอกว่ามาร์กตัวนี้คือทาไปแล้วซึมซับไปเลยไม่ต้องล้างหน้าออก
อืม
อ่าถูกต้องค่ะสมัยก่อนที่เราใช้มันจะมีการขั้นตอนในการมาร์กเนี่ยเลอะเทอะค่ะไหนจะนู่น
อ่า ค่ะ ค่ะ
อืม
นี่นั่นคือมาร์กไปแล้วเนี่ยบางคนเอาแตงกวาเอาอะไรมาช่วยถามว่ามันก็โอเคนะแต่การขั้นตอนสมัยเนี้ยผู้หญิงสมัยใหม่เนี่ยหลายขั้นตอนค่ะตัวนี้เหมาะค่ะสำหรับเพศคนขี้เกียจค่ะ
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
เราจะบอกง่ายๆว่า สำหรับคนขี้เกียจ
คนขี้
อ่าถูก
เออจริงๆ
เกียจ
ต้อง
เขาไม่มีเวลาไม่ได้ขี้เกียจนะก็อยากสวยแต่ว่าเวลามันจำกัดบางคนเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงทำงานไม่พอนะคะไม่ได้ขี้เกียจนะคะในการดูแลสุขภาพแต่อันนี้เกียจแทนเลย
เออ จ้า ค่ะ จำกัดจริงๆอืม ถูกคือผู้หญิงสมัยผู้หญิงสมัยนี้ working woman ค่ะพี่ทำงานตลอด
โอ้ นะงานมันเยอะใช่
อ่าทำงานตลอด ยี่สิบห้า ชั่วโมงไม่มีเวลาดูแลเออ
ไม่ต้องมานั่งมามานั่งล้างมานั่งโอ้โหมันวุ่นวายมากนะคะเออนะอันนี้เขาบอกว่า
ค่ะ ใช่ อ่านี่นี่นี่ ตัวนี้นะ
สวยใสเพียงค่ำคืน
จะ
มีออ
เป๊กกี้ด
บอกว่า
ร่าอีกต่างหาก
ออ่าเดี๋ยวเปิดให้
อ่ะแกะดูที่
เหมาะเหมาะค่ะ
ดูตัวข้างใน
เป็นยังไงเออ
เหมาะเหมาะมากค่ะตัวนี้มันจะดูดซึมได้ค่อนข้าง
โอ้โห
อืม
ไวนะคะการทานเนี่ยพี่แนะนำนิดนึงว่าการทานนะคะก็ห้าจุดเหมือนเดิมค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วเวลานวดนะคะให้นวดขึ้นนะคะ
นี่ค่ะ
อ๋อให้ให้นวดขึ้นจาก
อ่าฮะ
อ่าเวลาพัดพัดขึ้นถูก
ข้างล่างขึ้นไป
เออ
ต้องค่ะใช่
ย้อนสอนขึ้นไป
เลื่อนขึ้นไป
ถูกต้อง
เอา
อ่า
ถูกต้อง
แล้วถ้าเกิดว่าละเลงข้างหน้าเลยไม่ได้เหรอก็อย่างนี้เลยไม่ได้อย่างเงี้ย
นี่นะ
ถามว่าทำได้ไหม
มันจะมีผลอะไรมันจะทำจะมีผลอะไรเออ
ถามว่าทำมันได้ไหมได้ค่ะแต่คุณจะถามว่าสิ่งที่คุณหน้ายับเหมือนคุณรีดผ้ารีดไปรีดมาบางทีมัน
อืม อื ม
อืม
มันย่นไหมอืม
การที่คุณละเลงหน้าแล้วคุณไม่ไม่ไม่ใช้ขั้นตอนในการตบขึ้นนะหรือเสยขึ้นไปเนี่ยคืออาจจะ คือมาร์กไปเนี่ยหน้าอาจจะยับ
อ๋อน่าจะใส่ตึง
ตื่นมาแทนที่หน้าจะใสเป็น อ๋อไม่ตึงนะคะอาจจะแบบว่าไปขยี้
กลับเป็นใส่ย่นด้วยพี่ ใส่ย่น
ขยี้ริ้วรอย
ถูกต้องประมาณนั้นใช่ค่ะ
เออนะ
เออเป็น
ใช่ใช่
เออ
สายย่นคือ
อืม
อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอืม
คือมาร์กหน้าตัวเนี้ยตัว Pretty Secret ของเราตัวนี้คือว่ามาร์กด้วยนวดด้วยไปในตัว
ถูกต้องค่ะ
ได้
อืมคือจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่
อ่าค่ะ
คุณสมบัติเขาเนี่ยไม่ได้มาร์กอย่างเดียวเหมือนเป็นครีมบำรุงเพราะว่าเรามาร์กไม่ต้องล้างออก
ครีมบำรุง ใช่
ถูกไหมคือตื่นมาเช้าก็
ที่สำคัญเขาบอกว่า เออ
ล้างหน้าปกติใช่ไหมมันจะต่างจากมาร์กตัวอื่นไง
ค่ะ อ๋อ
บางทีมันต้องสิบห้านาทีคุณจะต้องลอกออกอ่าบางอย่างต้องแบบว่าสามสิบนาทีลอกออกอันนี้ทาไป
ลอกออกอ่า ลอกออกเราต้องไปล้างหน้ากันอีกรอบแต่นี่คือคุณมาร์กหน้าเสร็จปุ๊บคุณก็นอนได้เลยตื่นเช้ามาหน้าปิ๊ง
เออไม่ต้องนั่งจำ ใช่ ก็
ใสเลย
คิดดีนะคะ
มีคนอย่างที่บอกไงแซวอยู่ไปเที่ยวมากลับดึกกลับดื่นเย่มาหน้าใสแล้วมาทำงานได้อะนะ
สาววิง อ่า เขา เขาบอกว่าต้องทดสอบก่อนอ่า
เออ ใช่ไหมอ๋อก็คือต้องใช้ร่างกายจริงๆก่อนใช่ไหมเออ
ทดสอบมาแล้วคือต้อง
นะ
ต้องทดสอบมากับตัวถึงมาปุ๊บมาพูดให้คุณผู้ชมฟังได้ว่าของเขาดีจริงอ่า
อืม อ่านะคะนี่การันตีจากพิธีกรสาวสวยของเราเลยนะคะเพราะว่าชีไปเที่ยวมาค่ะกลับดึกกลับดื่นแล้วก็นะยังใส่เป๊ะนะคะเออ
เออ ใช่ ของเขาดีจริงๆพี่ เป๊ะ เป๊ะนะอ้าวคราวนี้เรามาดูโปรโมชั่นกันบ้างว่า
เอาราคาทีนี้
ชุดดีๆ ชุดนี้คอลลาเจนกับตัวมาร์กหน้าตัวนี้นะคะ
มีอะไรบ้าง ค่ะ
ปกตินะราคาของคอลลาเจนนะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เราลดให้ช่วงนาทีทองนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ แล้วก็ส่วนตัวมาร์กหน้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลดให้คุณผู้ชมไปเลยอยู่ที่กระปุกละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท จากทั้งคู่นี้ match กัน match กันเป็นหนึ่งเซตนะอยู่ที่
อ่า
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท และจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท ใช่และมีของแถมให้คุณผู้ชมนี่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ตัวสครับผิวกายข้างหน้ากลิ่นสตรอเบอรี่อ่า
คือพูดง่ายๆว่าถ้า ถ้าคุณซื้อแบบว่าเป็นแพ็กเกจนะมีทั้งคอลลาเจนมีทั้งตัวมาร์กหน้า
ค่ะ อ่า ใช่
แล้วเราก็จะแถมในเรื่องของเกลือสครับผิวซึ่งแหมเป็นสครับมาใสมาเชียนะอ่า
สครับผิว อ่า ใส่เองอ่ะจะบอกว่าเซตนี้เหมือนเซตสตรอเบอรี่เลยนะ
ใส่ปิ๊งมาเลย นี่แถมสองหลอดเลยเหรอหรือว่าหลอดเดียว
คอลลาเจน ถูก หลอดเดียวค่ะพี่หลอดเดียวหลอดเดียวนะอ่า
อ๋อหลอดเดียวนะคะอ่ะพูดง่ายๆว่าสำหรับผู้ชมทางบ้านนะคะท่านใดที่ดูรายการอยู่โทรมาในช่วงนี้
ค่ะ ใช่ โทรมาช่วงนี้เลยที่หมาย
อย่าลืม ราคา
อ่าราคานะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งฟรีทั่วประเทศโทรเข้ามาได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ หก สอง เก้า สอง แปด ศูนย์ ค่ะ
ที่สำคัญนะอย่าลืมทวงเกลือด้วยนะสครับเนี่ย
อ่า จ้า อ่าใช่บอกว่าโทรช่วงโทรช่วงรายการนะคะมีของแถมคือเกลือสครับผิวกายอ่าเราจะส่ง
อ่าไม่บอกเดี๋ยวทีมงานเมมเอาไว้นะ นะคะอันนี้คือเซตที่หนึ่งที่เราจัดมาฝากนะเป็นเซตแบบว่าสวยกายจากภายในแล้วก็ใบหน้าเออคราวนี้มาเซตที่สอง
ใช่ ภายในและภายนอกเออให้หมด เซตที่สองมาเลยเป็นตัว
อันนี้ก็ พลาดไม่ได้เหมือนกัน
โลชั่นโลชั่นผิวกาย
อ่ะ เป็นโลชั่นมีเซรั่ม
อ่า
ขออนุญาตนะ
เดี๋ยวนะปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราสวยที่หน้าแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาว่าตั้งแต่คอลงมาที่ตัว
ที่คออ่าแขนขาใช่
เออคนละสีกัน ใช่ไหมอ่ะ
อ่าจะ
แนะนำนะคะตัวนี้สุดยอดค่ะเป็นเซรั่มใช่ค่ะ
อืม เซรั่มใช่ไหมคะพี่
ตัวนี้จะดูดซึมได้ค่อนข้างไว
อืม
ค่ะ
ผิวที่เกิดการหมองคล้ำนะคะพี่หนุ่มแนะนำนิดนึงว่าหมองคล้ำที่ตัวเองไปตากแดดหรือว่าช่วง
อืมอืมอืม
อ่า
ค่ะ
สงกรานต์หรือว่าไปปฏิบัติธรรมซึ่งอาจจะโดนแดดมาล้วนๆโดยตัวพี่หนึ่งเองนะคะโดนมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้พี่หนึ่งแนะนำว่าถ้าทากลางคืนเนี่ยจะเยี่ยมมากค่ะตื่นขึ้นมาจะรู้สึกว่าผิวนุ่มขึ้น
อืม อื
แล้วผิวใสเนี่ยการันตีว่าภายในเจ็ดวันค่ะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมเห็นชัดเจนค่ะเพราะพี่หนึ่งเนี่ยดำมาจริงๆค่ะหมองมา
ม ค่ะ
อ๋อก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคือก่อนนอนให้
จริง
ค่ะ
ทาไว้ทาลงไปก่อน
ๆถูก
ใช่
อืม
ต้องค่ะใช่
ไหมทาเยอะบำรุงช่วงก่อนนอน
แล้วตื่นเช้ามาก็คือทาด้วย ทาด้วยกันได้
เอ่อถามจริงๆแนะนำค่ะช่วงกลางคืนจะเหมาะที่สุดนะคะตัวเซรั่มเนี่ยกลางวันมันจะมีผล
เหมาะที่สุด อ๋อ
side effect คือถ้าเกิดมันโดนกับแดดเนี่ยค่ะผิวมันจะเกิดหมองคล้ำได้ค่อนไวแต่ตัวนี้แนะนำว่าถ้ากลางคืนอยากได้ผลไวกลางคืนอัดไปได้เลยค่ะหัวจด
คือ อืม อ๋อ
หนึ่ง
เท้าได้เลยนะคะ
หัวจดเท้าได้
กลาง
อืม
เลย
คืนเนี่ยเราทาเสร็จเรานอนเราไม่ต้องไปเจอแสงแดดไม่ต้องไปเจอฝุ่นเจออะไรที่มันแบบว่าทำร้ายผิวเพราะฉะนั้นเราก็จะมาไปทั้งตัวเลย
อ่า แสงแดด อ่า ค่ะ อ๋อ อ
ถูกไหมเพราะว่ามันมันมันได้แค่ตัวห้ามทาหน้า
ืม ได้แค่ตัวอ่า
ถูก
เออ
ใช่
ต้อง
แต่ว่าเห็นบอกว่าต้องใช้คู่ตัวนี้อ่าตัวนี้คืออะไรอ่ะ
ค่ะ อ่าตัวนี้เป็นโลชั่น
นี่เป็นโลชั่นอ๋อโลชั่นนี่คือใช้ได้กลางวัน
เป็นโลชั่นก็คือ ลงเซรั่มก่อนแล้วถึงจะลง
เออ ใช่ไหม
ถูกต้องใช่ค่ะ
โลชั่นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ขอเปิดได้ไหมอ่ะ
ตัวนี้มีความขาวด้วยนะคะมีความ
เออดูเนื้อมันหน่อยสิเป็นยังไง
ชุ่มชื้นในตัวด้วย
นะ
อ่าสีออกเป็นสีสีเบจเลยเนาะ
อืมอ่ะทดสอบเลยอ่ะดูอันนู้นสิดูนู้นสิเป็นไง
อ่าจัดค่ะ
สีเนื้อ
อ่ะ
จัดค่ะ
เลย
ขอดูเนื้อหน่อยขอดมกลิ่นเรื่องของเรื่องเนี่ยดมกลิ่น
อุ้ยไม่เอาโอ้โอ้
ต้องต้องเทคคนดำอย่างพี่หนึ่งดีไหมคะอืม
อ๋อเป็นโลชั่นอืม
อืม แย่ละ
เดี๋ยวนะคะลองดูนะคะ
ขอเช็คกลิ่นก่อน
อ่าช่วยกันช่วยกัน
นี่หอมดีอ่ะ มันเป็นโลชั่นแต่ว่าเป็นโลชั่นที่ทาแล้วแบบว่าหายไปเลยอ่ะ ดูสิ
อืม
ซึมเข้าไปในผิวอ่ะ
แนะนำนะคะการทาครีม
วาวมะ อืม
แนะนำให้ทำลักษณะแบบนี้นะคะ
ทำไงคะอ๋อต้องตบแล้วคะต้องตบอย่างนี้อ๋อ
ต้องตบค่ะถูกต้อง
ไม่ให้วนนะอ๋อต้องตบก่อนนี่เพื่ออะไรคะเพื่อกระตุ้นเหรออ่ะ
ค่ะ กระตุ้นแล้วก็หนึ่งคือมันจะดูดซึมได้ค่อนข้างดีนะคะ
กระตุ้น อ่ะ
เนี่ยจะซึมเข้าผิวได้ค่อนข้างไวปกติโดยทั่วไปคืนเราชอบชินแบบนี้ใช่ไหมคะตัวนี้ค่ะพี่หนึ่งแนะนำว่าใช้ทาบ่อยๆเนี่ยอายุเรามากขึ้นเนี่ยเซลล์ผิวเรามันจะเขาเรียกว่ายืดหยุ่นมันจะ
ค่ะ อ ม อืม อ่ะ หายใช่ไหม
เกิดการย่นถูกต้องค่ะ
อื นี่ไงโอ้เดี๋ยวนะขอเทียบดูสิ
เนี่ยค่ะ
คือมันไม่เหนอะไม่เหนอะอันนี้ใช้กลางวันได้ใช่
ไม่เหนอะ ซึมซึมได้ไว
ซึมได้ไวค่ะซึมได้ไว
หอมหอม
อืม
กลิ่นธรรมชาติดีเนอะเดี๋ยวนี้โอ้
กลิ่นก็หอมหอมธรรมชาติ
นะ โอ้ใช้ก็ง่ายๆอ่ะนะคือมันจริงๆมันสำคัญนะสำหรับผู้หญิงเนี่ยแหละคือ่เราออกบ้านไปเราก็อยากมีความชุ่มชื้นกับผิว
ใช ค่ะ อ่า
อ่าจะเลือกใช้
ก็ฉโลมได้ทั้งแขนและขาได้หมด
อืมนะทั้งตัวแหละพูดง่ายๆอ่ะอุ้ยขอมาทั้งขวดเลยแล้วกันเดี๋ยวกลับไปบ้านผิวแห้งจังเลยอ่ะเดี๋ยวไปต่อรายการช่วงเย็นอีกเนี่ยผิวด้านๆยังไงก็ไม่รู้
ทั้งตัวเลย อ่า
ได้แค่มือข้างเดียวเอามาดูราคาดีกว่าอยากรู้แล้วว่าราคายังไงเออสำหรับเซตนี้
อ่าดูใช่ อ่าโปรโมชั่นโปรโมชั่นเซตนี้นะคะตัวเอ่อไม่ว่าจะเป็นตัว
อ่ะ ค่ะ
body หรือว่าเป็นตัวเซรั่มนะคะก็จะอยู่ที่ราคากระปุกละแปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลย
อ่ะ อ่ะ อยู่นะซื้อไม่ว่าจะซื้อโลชั่น
ถูก ค่ะ ค่ะ
แปดร้อยเท่าไหร่นะเก้าแปดร้อยเก้าสิบบาทแถม
แปดร้อยเก้าสิบ อ่า ซื้อโลชั่นแถมเซรั่มอ่า
แถมเซรั่มอ่ะถ้าซื้อเซรั่ม
ซื้อเซรั่มแถมโลชั่นค่ะเออ
เอาให้พิธีกรงงกันตรงนี้แหละค่ะนะคะสรุปแล้วซื้อขวดไหนแล้วก็แถมไปหนึ่งขวดเป็นแพ็คคู่
ค่ะแถมไปหนึ่งขวดเลยใช่เป็นแพ็คคู่นะแปดร้อยเก้าสิบบาทโดยปกติแล้วทั้งสองขวดนี้จะมีมูลค่าแปดร้อยเก้าสิบบาททั้งสองนะคะแต่ตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งโทรเข้ามาเลยศูนย์เก้าสองศูนย์หกสองเก้าสองแปดศูนย์ค่ะรีบโทรมานะคะวันนี้
นะคะโอ้ราคาพิเศษมากเลย ค่ะ อ่ะ อ่ะ แหมช่วงพิเศษจริงอืม เซตนี้นะ
เราไม่จำกัดจำนวนนะเพราะว่ามีคุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาเยอะมากอ่ะเราก็เลยเปิดสายให้ตลอดเลยจนจบรายการเราช่วง
อ่ะ อืม
Go Shopping
แล้วของแถมเซตนี้มีไหมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งถ้าอยากได้แถมต้องซื้อเซตไหน
อืม ถ้าอยากได้แถมถ้าอยากได้แถมต้องซื้อเซตนี้ค่ะเซตคอลลาเจนและ
อื ม
ตัวมาร์กหน้า
จริงๆก็อยากได้ทั้งหมดแหละทำไมไม่จัดมาทีเดียวเนี่ยฮะเออจัดแยกทำไมอะนะเออเป็นเซตหนึ่งเซตสอง
อ่า เออ นะ อ่าดูแลผิวหน้ากับผิวกายแยกกันนี่แถมให้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตัวดูแลผิวกายค่ะ
อืม ค่ะ แหมเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะเอานาวนั่งอยู่ท่านี้แหละค่ะ
เออ นะ
เซตนี้แปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะครีมไม่ใช่คนนะคะถ้าคนไปที่ซื้อต้องเลี้ยงตลอดชีวิตค่ะ
แปดร้อยเก้าสิบบาท จ้า เอ่อ
เออนะอ่ะว่ากันไป
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งโทรเข้ามาเลยนะ ศูนย์เก้าสอง
ค่ะ
ศูนย์หกสอง เก้าสองแปดศูนย์ ค่ะ เปิดสายคุณผู้ชมทางบ้านไม่จำกัดจำนวนชิ้นด้วย ในช่วงของรายการทีวีโกลด์ทีวีทองเท่านั้นนะคะ
ที่สำคัญอ่าถ้าโทรเข้ามาแล้วบอกว่าโอ๊ยวิธีการใช้จะดูแลจะนู่นนี่นั่นถามว่าให้เจ๊หนึ่งของเราเนี่ยเป็น
อ่า
consult ให้ได้เป็นที่ปรึก้
ได
ษาได้เลยนะคะว่าจะ
ได้ไหมคะ
ยินดีค่ะ
ใช้อันไหน
พี่เอ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
เออนะจริงๆบีอกว่าเจ๊หนึ่งเนี่ยอีกไม่กี่ปีก็ครบร้อยแล้วนะ
อยินด ค่ะ
ห้ามบอก
โอ้ค่ะ
อายุเราดูแลเองได้แบบนี้ยัง
ค่ะห้ามบอกค่ะ
ไม่เชื่อสวยวิ้งขนาดนี้นะอ่า
ไงเออ นะนิดนึงนะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ ได้
ช่วงหน้าชวนเจ๊หนึ่งอยู่ด้วยเพราะเราจะไปเมาส์ดาราในช่วง gossip อ่าช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
อ่า ก็สิบเออ ค่ะ